เยอะมันยิงโดนอยู่แล้วล่ะ
รอยเหี้ยอะไรละน้อง
โอชาอยู่ไหนน้อง
บังได้อยู่นะ
ไม่เป็นไรแล้วแตกไปแล้ว
ไปเยอะไปเยอะเลย
ใครเรียกมา
เอาผมไปล้อหนึ่ง
เอาไม่หมดดิ
ไปลงเล่นนั่นน่ะน่าจะลงเล่น
มันถอยวะ
ตำรวจมาไง
จุ๊บหน่อยเพื่อนดีเปล่าเอ้ยจุ๊บหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตาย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 แทงดิเยี่ยมแทงดิฟังแทงดิ
กูอยากได้ศพสักตัวว่ะ มามาฟงฟงฟงมานี่ฟงมานี่
ไอ้พวกมีปืน
ไม่ได้ได้ศพแล้วไปเลย
ได้ศพแล้วไปเลยได้ศพแล้วไปเลย
สรุปเรียกช่างมาซ่อมใหม่จะไม่ได้
ดันไปดันไป
ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้สัตว์ไปยิงล้อแตกหมดอยู่แล้วแหละ เสียเวลา
กระจอกไอ้เหี้ย
ถ้าเราแหลกไปอ่ะ
ไม่ได้ยิงมันตกรถเราก็ไปขึ้นรถแลมโบมันไงจบแค่นั้นเอง
แม่นหรือเปล่าต้องถามเป็นมือปืนอ่ะ
เออไอโบไง
แม่นนะเปล่า ฟีไฟมันล็อกเป้าเว้ยอันนี้มันต้องเอาล็อกเองนะ
มันไม่เข้ามาว่ะ
มันฉลาดเนี่ย
ไอ้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยแหละกูชอบแบบหน่วงๆเงี้ย
แต่แหละมันมันฉลาดมันไม่เหมือนพี่ต๊อดเนี่ย
โอ้ย
ลงจอดเลยนะเมื่อวาน
ให้มันยิงล้อได้ดูดิไออาร์สามสองก็ดีนะจอดอย่างนั้นนะ
อะไรจะแทงกูอะไรเอออะไร
ไอ้เหี้ย
ควาย
โง่ไปแล้วอ่ะพี่ มันไปยิงกระสุนมันเล่นอ่ะเดี๋ยวมันรวยอ่ะ
กูไม่ได้อีก
เพื่อนเรารอดหมดปะ
ไม่ติดมันยังไม่ตายสัตว์
มามามากูกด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 
เอาที่ปลด ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิไปไปไปดอม ไปดอม
น้ำเพื่อนเรารอดหมดปะที่โดนลาก
ไปดอมเร็ว
พี่ได้พี่ได้
มาแล้ว
ลากว่างหมดเลยเหรอสามตัว
โบมาเลยโบมา
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปจกของมันก็ได้จกของมันก็ได้
รถใครวะขยับรถหน่อย
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
ไอ้พี่ต๊อดพี่ต๊อดอย่าให้พี่เสียมันเล่นพี่เสียไม่ได้พี่
กลับมามันกลับมา
พี่มาแล้วพี่
อยู่ข้างบนตัว
โล่งนะ ไม่คนข้างบนมันอยู่เยอะเหรอทำไมฝั่งข้างล่างทำไมคนน้อยจัง
เอาแม่งดิเฮีย เอาแม่งดิเฮีย
ล่างหน่อยเปล่า
ล่างมีอยู่ครับพี่ ไปราคามันได้
เอาดิตัวเดียวเนี่ยไอ้เฮีย
เป็นล่างนี่เลยแค่นั้นแหละ
มากูหน่อยมา
ไม่ได้เก่งหรอกมันมาละข้างหน้าเต็มเลย
มาส่วนไม้เป็นไงมา
จะลงจะลงรถเล่นหรือว่าจะขับรถเล่น
รอเขาอยู่บนรถอย่าง
เอาแล้วครับเอาแล้ว
นี่เลยเบิร์ตรงเนี้ยกูบอกเลยเบิร์
ว้าวว้าว
ดอสพี่ดอสเรา
โทษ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 หนีหนีหน่อยหนีหน่อยหนีหน่อยมานี่มานี่เฮ้ยมานี่ไอ้ผมมานี่ขึ้นมานี่ดิ
ย่อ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 ดีกว่า
ในวันที่เราอ่อนแอวันหนึ่งเราก็ยังมีเพื่อนพ้องและพี่น้องอยู่เคียงข้าง
อะไรของมึงวะ
เป็นไร
วันนี้
ทำอะไรวะเนี่ย
เราจะสู้ให้เต็มที่
รอข้างหลังพี่
เออเอาให้เต็มที่
ปลุกใจไงปลุกใจไงปลุกใจไง
ง่วงนอน
ไปเอาที่หอนะพี่
ขอแบบ
ขับไหมขับไหมจ้าขับไหม
ตะโกนแหกปาก
ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ข้างบ้านด่า
เราไปเรเบลก่อนก็ได้พี่ไม่ต้องรีบพี่พี่ขับไปเรเบลก่อนได้ปะ
ไม่ไม่ไม่ขับเลยขับเลย
ลูกรัก
พี่เปาพี่กลับมาข้างในเถอะพี่อย่าโดน
อย่าทิ้งพ่อนะเว้ยลูก
พี่โอม
ใครลูกมึง
มึงกับลูกกู
ว่ากูแทงกัน
จบนะพี่
อย่าทิ้งพ่อนะลูก
ว่าแทงกันเอง
เห็นพ่อก็เห็นพ่อเห็นพ่อน็อกอยู่ก็อุ้มไปชุบนะลูกเอ้ย
ว่าแทงกันเอง
มีในตู้ดิ
เอาหน้ามุดเอาหน้ามุดเสาหน้ามุดล้ออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ลูกเอ้ยทำให้ป้าภูมิใจหน่อยนะไอ้แป๊ะเข้าใจไหมเนี่ย
ใส่กันเองก่อนเลยดีกว่าต๊อด
เข้าใจไหมแป๊ะลูกชาย
เหี้ยอะไรมึงอย่าปัญญาอ่อนกูไปละ
กูช่วยเพื่อนไหมเนี่ย
กันแล้วแต่
พี่อันทวิตให้
ไม่หลุดครับ
แล้วก็บอกรวมเลเบลไม่ไม่บอกว่าเลเบลไหนเบลใหม่ดิเบลเก่าเบลใหม่ก็ได้เอาไปก่อน
พี่เราเราแยกลากได้นะ
เราแยกเออแยกเลยเออ
ตียังไงก็ไม่คิด
ไม่ลดลดลดไง
แม่พี่ต้องถามเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเขาไปดูตู้ก็ได้เหมือนจะมีบ้าง
ไปด้วยกันเลย นั่นแหละ อย่าอย่าไปลายนี้นะถ้าลายนี้ตำรวจแน่
โอเคครับพี่
ต้องไปลายถนนนะส่วนก็ตำรวจลายเนี้ยถนนถนนเนี้ยตำรวจมันชอบกลับเออนั่นแหละเป็นทางนั้นแหละ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เก่งมากพี่ชายเมื่อเมื่อกี้ถึงผมจะฟรีแต่ผมได้ชุบเพื่อนนะแค่นั้นแหละ
ลำไหมไม่ครับไม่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 
กล่องซ่อมในตัวเปล่าพี่
มันมา
ทำไม
แล้วถ่ายทิกตอกเราเต้นอ่ะ
มีอยู่ในตู้
พี่เอาออกมาให้ผมเลย
ไม่รู้ว่าใช่กล่องซ่อมหรือเปล่าซื้อได้นะวันเนี้ยใครเนี่ยตำรวจต่อช่างไม่รู้มีใครขายหรือเปล่าฮัลโหลตำรวจ
พี่อันดาร์คช็อตนี่
เฮ้ยมึงมาดูไอ้นี่ดิสี่แปดขาวนี่มันเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อน
ฮัลโหลครับ
ดวลเลเวลไหนจะได้ไม่
รวมเลเบลมันไม่บอกเลเบลไหน
มานั่งได้ไงนี่มาตอนไหนวะเนี่ย
ฮัลโหลครับตำรวจมาได้ไงเนี่ยไม่ขับรถตำรวจเหรอครับฮัลโหลครับตำรวจรถผม
นะมีคนมาขึ้นรถมึงเนี่ยใครก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยดีแล้วเล่นโรงแรมแดง
เฮ้ย
มันบักอะไรเมื่อกี้ชี้ปืน
มันรู้แล้วรู้รอด
ไม่ตำรวจเขาเป็นตำรวจ
ไปโดน
หายก็เฮีย
ตำรวจหูดับไม่ได้ยินนะตำรวจ
เองไปอยู่ที่อื่นก็ได้เดี๋ยวพี่วิ่งเข้าไปก็ได้แป๊บเดียวเอาปะ
ไม่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยว
เบลอะ
ไม่ไม่พี่ไปด้วยกันเลย
พี่ทำครับ
ทีเดียวเลย
เป็นเฮีย
แต่เบลใหม่อะไอเบลเก่าแป๊บเดียวนะเบลใหม่
บ้ากูขยับไปสลับที่นั่งไม่ได้เนี่ย
ก็เขานั่งอยู่ไงน้าไม่เห็นเหรอตำรวจเขาเป็นตำรวจ
เข้ามาไงเข้ามาไงก่อน
เขามีคนบอกว่าตัวบั๊กไง
ใช่ก็เหมือนเขาขึ้นรถอีกคันนึงแล้วมันว้ามันอย่างเงี้ยพี่เดี๋ยว
แล้วแล้วเขาไม่ลงเหรอ
แล้วทำไงอ่ะแล้วกูจะ
ก็คือก็คือเขาอยู่อีกคันนึงภาพไม่ตรงกันใช่ปะ
ใช่ใช่
เขาต้องให้พี่เปาหรือโบมายิงอ่ะมาแล้วนะมานะ
มาแล้ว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 
มาแล้ว
ไอ้ข้างบนเห็นปะ
โอ้โหน้องเป็นผัก
มีแต่ กล่องซ่อมไฟซ่อมรถสองอันโอเค
มันก็ยิงอยู่งั้นแหละ
นี่
มันจะชาร์จ
เอาดิดังหน้าเลยดังหน้าเลย
ห่อพี่พี่ต๊อดพี่ต๊อดห่อเลยพี่ห่อเลยห่อเลย
ออกมาเล่นดิออกมาเล่นดิเฮ้ย
เอาไปช่วย
ตำรวจมา
ห่อไปเลยพี่ไม่เป็นไรพี่ห่อไป
ไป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 เร็วตำรวจมา
สวย
ออกไปอย่าออกทางนี้นะอย่าออกทางนี้นะไปก่อนไปก่อนไม่มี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 
กูล้อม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 
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนจากเรเบลก่อนเดี๋ยวตำรวจมันจะเข้ามันเห็นเราออกไปเพื่อนมันนี่ไปเลยไปลายไหนก็ได้ไปออกขึ้นเขาเลยขวามือเนี่ยเออ
เออกูดูเพื่อนไปชุบกูดูเพื่อนไปชุบ
สวยสวยสวย
พี่บอลตายเหรอวะเนี่ย
ตาย
มันโง่มันโง่มันโง่มากไอ้สัตว์โง่มากมัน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 เฮ้ยอุ้มมันไปอุ้มมันไปอุ้มมันไปเอ้ยเฮีย
ตายเหี้ย
เดือนไอ้สัตว์คุณว่าบีซีเลียนเฮีย
เฮ้ยมันอ้วนมันเฮ้ยมันอ้วนเฮ้ยทำอะไรเบิร์กเอง
สวย
ไอ้โง่เราได้อยู่เสียไม่ได้คำไว้เสียไม่ได้คำไว้
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรเหมือนเป็นเหมือนเป็นอ่ะเหมือนมึงเป็นอ่ะไอ้สัตว์เหมือนมึงเป็น
เฮ้ยนักเลงทวีตว่าไงวัยรุ่นสวนดิสัตว์สวน
ปีเป็นหมาไอ้เหี้ยปีซีเลียนไอ้เหี้ยไม่ใช่ปีซีเลียนนะครับปีซีเลียนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
หลอกมาได้หลอกมาได้หลอกมาได้
ผมที่อะไร
เชิงเยอะเหรอใจเย็นเหรอมึงใจเย็นเหรอ
กูบอกตรงเลยนะ
เช้า
เอาไปพี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ทำอะไรเบิร์กทำเย็นเบิร์กไปไหนอ่ะไปไหนไอ้เหี้ยโง่ไปไหนครับไปไหนครับสวยไปไหนน้องเบเบ้
เอาดิเอาดิไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยตัวมึงอ่ะเอาดิ
ตายตายไปเนี่ย
ไปเย็นได้เปล่าเย็นได้เปล่าขอแทงทีได้ไหมครับอินน่ะ
เพื่อนเยอะเลยเพื่อนเยอะ
มึงชุบยังวะนะมึงจะวิ่งวนทำเหี้ยอะไรวะ
อยู่ไหน
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วตำรวจปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เลย
ช่วยเพื่อนหน่อย
ตายสวยไม่ได้เก่งเที่ยวไม่หมดดิบอกตรงเลย
โอ้โหพ่องตายเพื่อนแทงกูเหี้ย
ใจเย็นไอ้ควายตอบว่า
แทงไม่ได้ดูกูเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้มึงอุ้มบีซีไปดิมึงอุ้มบีซีไปดิได้เยอะเลยเนี่ยอุ้มไปอุ้มไป
ด้านหน้า
ไปสัตว์
ด้านหน้าด้านหน้า
ฟงฟงฟงมานี่ฟงมานี่
เยอะมากเข้าหลังเข้าไปได้ได้ศพแล้วไปเลย
ได้ศพแล้วไปเลยศพแล้วไปเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยจะยิงทำไมคุณตลอ
แล้วตกขึ้นมารถกูดิ
เกิดพี่เกิดเกิดเกิด
เฮ้ยตัวเขาบัฟยิงได้เร็วเนี่ย
เฮ้ยปลดล็อกกูได้
มานี่อยู่นิ่งๆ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 มาใกล้กูหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เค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 
ไปเลยไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวกูรอเพื่อนสลบ
ใครใครโดนล็อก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 
ลมเฮียอะไรลมเฮียอะไรลมเฮียอะไรเฮีย
ภาพมึงก็พี่สีเลือดไอ้ควายเหี้ย
จอก
เก่งควายโง่มากนะมึงเหี้ย
มุดหัว
ไอ้ควายร้องกูมุดหัวนะครับไอ้เหี้ยนั่นหนีขึ้นรถนะครับไอ้
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรสัตว์
โอ้โหเฮ้ย
ครับครับครับเอาเพื่อน
อย่าชุบกูหมดอย่า
ไม่หลุดไม่หลุดรถพี่ยังอยู่นี่
โอ้โหแรงจัดเลยมีดไอ้สัตว์
มาพี่
เกี่ยวข้องออกหน่อยครับ
ไปตำรวจขอแลนแดงหน่อย
เลยไปห่อเลยเบลเลยไปห่อเลยเบลเลยกูปลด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 เฉยเฉย
ขอบคุณนะครับครับคุณตำรวจขอบคุณที่ให้นะครับ
เข้ามาเข้ามาเอ้ยที่ปลดกูหมดที่ปลดกูหมดใคร
มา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 อยู่นี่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 อยู่นิ่งหมดแล้ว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 
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเอารถอยู่ครับเอารถอยู่ครับคุณตำรวจออกแล้วครับหมดแล้ว
นะนะรถล้างหน้า
ปล่อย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 ครับ
อยู่เฉยอยู่เฉยไอ้เหี้ย
เฉยใครโดนล็อก
ไปไปโทษโทษ
ปลดแล้วปลดแล้ว
ปลดหน่อยปลดหน่อยเปียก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 ปลดปลดหน่อย
ปลดหน่อยปลดหน่อยปลดหน่อย
ไปเลยไปเลย
ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอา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 คนอุ้มเอาคนอุ้มเอาคนอุ้ม
ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้วไอ้เหี้ยรถซิ่งไอ้สัตว์
เฮ้ยดีดีดีแคสตอนนี้ดีดีกว่าแคสตอนบวกไอสัตว์ยังดีวะดีกว่าแคสตอนบวกไอ้เหี้ยได้อยู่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 